สีคู่ตรงข้ามชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สีคู่ตรงข้าม Complementary Color คือสีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันบนวงจรสี ซึ่งจะสร้างความขัดแย้งและโดดเด่นอย่างชัดเจนเมื่อนำมาอยู่คู่กัน สีคู่ตรงข้ามหลักได้แก่สีน้ำเงินสีส้ม สีแดงสีเขียว และสีเหลืองสีม่วง การใช้สีคู่ตรงข้ามสามารถทำให้ภาพดูมีมิติ น่าสนใจ การใช้สีคู่ตรงข้ามมี 5 แบบ การใช้สีคู่ตรงข้ามแบบลดความเข้มคือ การเน้นสีใดสีหนึ่งเป็นหลัก เช่น 80 ต่อ 20 เพื่อลดความขัดแย้งและความรุนแรงของสี ทำให้งานดูนุ่มนวลกลมกลืนและสบายตาขึ้น 2. การใช้สีแบบลดพื้นที่สีลงคือการลดพื้นที่สีคู่ตรงข้ามไม่ให้เท่ากัน โดยเน้นสีใดสีหนึ่งเป็นหลักหรือไม่ให้มีสีอื่นใช้แต่สีที่ต้องการ ส่วนมากเน้นการออกแบบลวดลายต่างๆให้ดูแปลกตา 3. การใช้สีแบบทำให้สีหม่นทั้งสองสี คือการทำให้สีคู่ตรงข้ามหม่นลงไปทั้งสองสีวิธีนี้เหมาะกับภาพที่ต้องการเน้นให้ดูกว้าง 4. การใช้สีแบบนำสีเข้มมาตัดเส้นคือการเป็นการเน้นขอบรูปให้เข้มขึ้น ส่วนมากใช้กับภาพที่ต้องการเน้นให้เด่นชัด การใช้สีตัดเส้นจะทำให้ภาพมีความโดดเด่นขึ้น 5. การใช้สีแบบลวดลายหรือจุดคือการสร้างสรรค์การใช้คู่สีตรงข้ามวิธีหนึ่งแทนการระบายสีแบบปกติ ภาพที่ได้จึงดูแปลกตาและสวยงาม